Cop Hero Thailand. Cop Hero Thailand. Cop Hero Thailand.
วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่ มีคดีที่น่าสนใจของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับก็เป็นไปตามนโยบายของท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ รับนโยบายจากท่านผบ.ตร.ท่านรองผบ.ตร.นะครับที่กำกับดูแลนะครับก็สั่งการมาให้ ผมนะครับและก็ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่อง คดีที่เกี่ยวกับคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นลักษณะของกลุ่มแก๊งเป็นลักษณะของบุคคลหรือว่าหลบหนีหมายจับมาจากต่างประเทศที่เกรงว่าเข้ามาแล้วจะมากระทำความผิดในประเทศไทย ทั้งหมดเนี่ยก็ให้มีการเฝ้าระวังแล้วก็มีการตรวจสอบหรือถ้ามีข้อมูลก็มีการขยายผลเพื่อ ป้องกันการที่จะให้เกิดอาชญากรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในประเทศหรือจะมีอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นใน การติดต่อระหว่างประเทศด้วยนะครับก็เป็นเหตุให้มีการดำเนินการสืบสวนจนกระทั่งวันนี้เนี่ยสามารถที่จะนำคดีที่น่าสนใจมาแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทั้งหมด3คดีด้วยกันนะครับก็สำหรับวันนี้ท่านผู้บังคับการคือท่านพลตำรวจตรีณัฐกรประภายนก็ติดไปประชุมนะครับวันนี้ส่งท่านพันตำรวจเอกเพลินกลิ่นพยอมนะครับท่านรองผู้บังคับการตม.3 ที่กำกับดูแลการสืบสวนมานะครับแล้วก็จะมีท่านพันตำรวจโทภานุวัฒน์ใจเที่ยงแท้นะครับท่านรองผู้กำกับที่ดูแลด้านการสอบสวนของกองกำกับการสืบสวนมาด้วยนะครับพันตำรวจโทคทายุทธพึ่งเดชนะครับท่านรองผู้กำกับตม.จังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็พันตำรวจโทกวินวัฒน์อริยะสุริยวงศ์นะครับท่านรองผู้กำกับตม.จังหวัดชลบุรีนะครับเนื่องจากว่าวันนี้มีคดีที่เกี่ยวกับ สมุทรปราการแล้วก็ที่เกี่ยวกับชลบุรีนะครับวันนี้ก็ มากับเราในวันนี้นะครับที่3คดีด้วยกันนะครับในวันนี้ที่เอามาแถลงข่าวกับพี่น้องสื่อมวลชนในคดีแรกก็จะเป็นเรื่องของตม.จังหวัดสมุทรปราการนะครับบูรณาการร่วมกับ หน่วยอื่นๆนะครับจับกุมชาวเมียนมานะครับ มีการฆ่าเพื่อนร่วมชาติแล้วก็จะหลบหนีไปต่างประเทศนะครับก็มีการประสานงานกันโดยท่านผู้บังคับการตม.3นะครับแล้วก็ท่านรองเพลินเนี่ยมีการสั่งให้มีการขึงพื้นที่แล้วก็มีการประสานชายแดนแต่สุดท้ายแล้วก็มาถูกจับได้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเขาก่อเหตุที่จังหวัดแปดริ้วนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา คดีต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตม.ชลบุรีนะครับจับกุม ชาวเกาหลีนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งยาเสพติดนะครับมีประวัติการทำความผิดคดีอาญาในประเทศเกาหลีแล้วก็หลบหนีมาอยู่ในประเทศไทยนะครับคดีนี้ก็ได้รับการประสานจาก สถานทูตเกาหลีนะครับ ที่ประจำประเทศไทยเนี่ยขอให้ สืบสวนคดีนี้เนื่องจากว่าเป็นคดีเป็นผู้ต้องหาสำคัญที่เขาดูในระบบและในเชื่อว่าเข้ามาในประเทศไทยก็มีการสืบสวนขยายผลกันจนทราบว่าบุคคลนี้เนี่ยไปอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วมีการจับกุม ส่งไปดำเนินคดีต่อไปนะครับส่วนคดีสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแก๊งชาวรัสเซียที่นำเงินยูโรปลอมเนี่ยมาเดินสายแลกตามบูธแล้วก็ หลังจากที่เราได้รับแจ้งจากธนาคารที่เป็นเคาน์เตอร์ รับแลกเงินเนี่ยเขา พบแล้วก็ประสานมาที่ตำรวจตม.เรามีการสืบสวนขยายผลจนสามารถไปจับกุมตัวคนที่เอาเงินนี้เข้ามาแลกกับคนไทยได้นะครับแล้วก็เพื่อ สามารถที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่นในประเทศไทยได้ต่อไป3คดีก็เป็นคดีที่ น่าสนใจที่เรามาแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้เห็นว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นการกระทำความผิดถ้าพบเห็นอะไรก็ได้แจ้งมาที่เรานะครับก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็ขออนุญาตมอบให้ท่านตัวแทนของท่านผู้บังคับการคือท่านรองเพลินนะครับมีอะไรพูดกับพวกเราสัก ที่เกี่ยวข้องสักเล็กน้อยแล้วก็จะมอบให้เจ้าหน้าที่ที่ต่อไปที่จะยืน อธิบายแต่ละคดีในรายละเอียดหน้าชาร์ตต่อไปสุดท้ายก็จะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้สอบถามว่ามีประเด็นไหนที่สงสัยในเรื่องคดีต่างๆก็จะสอบถามก็เรียนเชิญสอบถามอีกครั้งนะครับขออนุญาตมอบให้ท่านพันตำรวจเอกเพลินครับเชิญครับ
ท่านประธานครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในส่วนของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับโดยท่าน พลตำรวจตรีณัฐกรประภายนผู้บังคับการนะครับก็ได้กำชับและก็กวดขันในเรื่องของการกระทำผิดของ ชาวต่างชาตินะครับในครั้งนี้นะครับของบกตม3ก็ได้มี เคสจำนวน3เคสตามที่ท่านรองพัฒนะได้ชี้แจงเมื่อสักครู่นะครับเคสแรกเนี่ย เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างตม.สมุทรปราการและก็ตม.ข้างเคียงนะครับโดยพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นที่สภ.บางปะกงนะครับจากการสืบทราบพอพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้แล้วก็มีการประสานงานกับตม.ข้างเคียงนะครับจนสามารถพิสูจน์ทราบแล้วก็ตามจับกุมได้ที่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยตม.สมุทรปราการนะครับซึ่งระยะเวลาการติดตามตัวนะครับจนจับกุมได้เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง24ชั่วโมงครับ ส่วนอีก2เคสนะครับเป็นของตม.ชลบุรีนะครับก็เป็นการจับกุม หนุ่มเกาหลีนะครับซึ่ง จากการสืบทราบและการประสานงานกับทางปส.นะครับและก็ทาง ตำรวจ ของเกาหลีนะครับก็ นำไปสู่การจับกุมนะครับเคสนี้เจ้าตัวเนี่ยเป็นถึงระดับรองหัวหน้านะครับมีการจากที่พิสูจน์ทราบเนี่ยมีการขน ยาเสพติดจำนวน4ครั้งนะครับ จนนำมาสู่การจับกุมในครั้งนี้ได้ส่วนเคสสุดท้ายนะครับเรื่องของ แก๊งรัสเซียที่นำเงินยูโรมาแลกนะครับอันนี้ก็เป็นการประสานงานระหว่าง ของบูธแลกเงินกับเจ้าหน้าที่ตม.นะครับนำไปสู่การจับกุม ซึ่งการพิสูจน์ทราบเนี่ยเราก็นำไปสู่การขยายผลซึ่งเราไม่เชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเข้ามาคนเดียวตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผล ซึ่ง การจับกุมครั้งนี้ก็ มีความเสียหายมากกว่าล้านบาทนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะให้ทางผู้รับผิดชอบนะครับของปราการและก็ของ ชลบุรีเดี๋ยวชี้แจงที่ชาร์จครับเชิญครับ
ครับสำหรับเคสนี้นะครับ สำหรับเคสของการจับกุมหนุ่มชาวเมียนมาที่ฆ่า คู่อริที่เป็นเพื่อนร่วมชาติเดียวกันนะครับผมสำหรับเคสนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือในวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะครับเวลาประมาณสัก 23 นาฬิกานะครับของช่วงกลางคืนนะครับก็ได้มีกลุ่มแรงงานนะครับสัญชาติเมียนมาเนี่ยครับ มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันนะครับแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับผมซึ่งทางสภ.บางปะกงเนี่ยได้มีการ เข้าไปตรวจเหตุเข้าไปดูที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ได้มีการประสานข้อมูลนะครับ คนต่างด้าวที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ต้องคนร้ายในคดีนะครับกับทางตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจนสามารถพิสูจน์ทราบได้นะครับในด้วยความในเวลาด้วยความรวดเร็วนะครับผมจากนั้นเนี่ยจากการสืบสวนนะครับทำให้ทราบว่านะครับของคนร้ายคนนี้ กำลังจะเดินทางออกหลบหนีออกไปนอกประเทศผ่านทางอำเภอแม่สอดนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เลยได้มีการบูรณาการข้อมูล ตำหนิรูปพรรณของคนร้ายนะครับให้กับทางตม.ต่างๆนะครับทั่วประเทศรวมถึงตม.ที่ติดอยู่ชายแดนทั้งหมดนะครับเพื่อเฝ้าระวังบุคคลดังกล่าวนะครับจนกระทั่งนะครับสืบทราบว่า คนร้ายนะครับเข้ามาหลบหนีนะครับอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้มีการบูรณาการการกำลังกันทั้งสภ.บางปะกงตม.จังหวัดฉะเชิงเทราตม.จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ทางกองกับสืบหนึ่งของบก.สืบสวนของสตม.นะครับร่วมกันกระจายปูพรมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับจนกระทั่งจับกุมตัวได้นะครับผมซึ่งจับกุมตัวได้เนี่ย ในเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 14 กรกฎาคมครับซึ่งใช้ระยะเวลาเนี่ยเพียง ไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งมีการจับกุมได้อย่างรวดเร็วก็เกิดจากการประสานงานกันนะครับแล้วก็ มีการประสานงานกันตลอดเวลาครับจนสามารถจับกุมตัวได้ครับผม
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับผู้บัญชาพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมพันตำรวจโทกวินวัฒน์อริยสุริวงศ์ครับรองผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีครับขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดในเคสนี้ตามชาร์ตดังนี้ครับสำหรับเคสนี้นะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาครับ ทางตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับได้รับการประสานงานจากทางปปส.นะครับ เนื่องจากว่ามีชายชาวเกาหลีนะครับซึ่งมีคดีนะครับที่ทางสถานทูตเกาหลีครับต้องการตัวนะครับเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับเข้ามากบดานอยู่ในพื้นที่พัทยานะครับ ทางตม.นะครับจึงได้ร่วมกับทางปปส.นะครับในการ สืบสวนนะครับจนทราบว่าบุคคลดังกล่าวคือนายจินนะครับแล้วก็เมื่อตรวจสอบกับทางระบบสารสนเทศของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับพบว่านายจินนะครับ การอนุญาตได้สิ้นสุดลงนะครับ overstay กว่า 286 วันนะครับ จึงได้แกะรอยติดตามนะครับทำการสืบสวนติดตามนะครับ ซึ่ง ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ ทางสายลับก็ได้แจ้งว่านายจินนะครับ ได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่เมืองพัทยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จึงได้แกะรอยติดตามจนไป บริเวณที่บริเวณร้านอาหารเกาหลีครับพัทยาสาย3ครับ เมื่อนายจินปรากฏตัวนะครับ ทางเจ้าที่ชุดจับกุมนะครับ จึงได้แสดงตัวนะครับแล้วก็ เข้าทำการจับกุมโดยแจ้งข้อกล่าวหาให้นายจินทราบว่าเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในจากโดยการอนุญาตสิ้นสุดนะครับ overstay 286 วันนะครับ และได้นำตัวนายจินนะครับมาที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับทำการสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติดที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งนายจินก็ให้การรับว่าตนนะครับเป็นถึงรองหัวหน้าแก๊งนะครับค้ายาเสพติดนะครับ โดยมีพฤติการในการซื้อยาเสพติดจากประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขนส่งนะครับไปยังประเทศเกาหลีใต้นะครับ โดยวิธีการนะครับ โดยให้หญิงนะครับ ชาวเกาหลีใต้นะครับซุกซ่อนยาเสพติดในร่างกายนะครับ เพื่อที่จะนำเข้าที่ผ่านมาได้กระทำการขนยาเนี่ยจำนวนถึง 4 ครั้งนะครับ ซึ่งครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับศุลกากรเกาหลีใต้นะครับ ได้ทำการตรวจพบนะครับ จับกุมนะครับผู้ต้องหา1รายนะครับ มีคีตามีนนะครับจำนวน 500 กรัมซุกซ่อนอยู่นะครับ รับว่านะครับได้รับยาเสพติด มาจากโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองพัทยานะครับ ครั้งที่2ครับเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2567 นะครับศุลกากรเกาหลีใต้ครับก็จับกุมผู้ต้องหานะครับ ลักลอบขนคีตามีนจำนวน 500 กรัมเช่นเดียวกันครับ ก็อยู่ในพื้นที่นะครับพัทยาเช่นเดียวกันนะครับ ครั้งที่3ครับ เมื่อประมาณวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาครับศุลกากรเกาหลีใต้นะครับ ก็ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหานะครับจำนวน1รายนะครับขนครั้งนี้เป็นการขนยาไอซ์นะครับจำนวน 1.1 กิโลกรัมนะครับซุกซ่อนตามร่างกายนะครับ เข้าประเทศเกาหลีใต้ครับ และครั้งสุดท้ายครั้งที่4นะครับ จับกุมผู้ต้องหา1รายครับ ในการซุกซ่อนยาไอซ์ครั้งนี้จำนวน 1.25 กิโลกรัมนะครับ ซึ่ง ก็รับว่าผู้ต้องหารับว่านะครับ รับยามาจากในพื้นที่ของพัทยาและก็สมุทรปราการในครั้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ ให้การซักทอดว่านายจินนะครับ เป็นคนที่บงการในการลักลอบขนยาเสพติดในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ซึ่งถ้าหากยาเสพติดนะครับ ทั้งหมดเนี่ย สามารถเข้าสู่ประเทศเกาหลีใต้ได้นะครับ ยาไอซ์จะมีมูลค่าสูงถึง 13 ล้านบาทต่อกิโลกรัมนะครับ และคีตามีนจะมีมูลค่าสูงถึง 5.2 ล้านบาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ในเคสนี้ก็ได้จับกุมตัวนายจินนะครับ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ครับสำหรับเคสต่อไปครับเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาครับทางตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีครับได้รับแจ้งจากพนักงานนะครับรับแลกเงินจากธนาคารแห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับว่ามีคนนะครับคนไทยนะครับได้นำธนบัตร 500 ยูโรจำนวน 1 ฉบับนะครับมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยนะครับ ซึ่งเมื่อตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับพบว่าเป็นธนบัตรปลอมนะครับเจ้าที่ตม.นะครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับจึงได้เข้าไปที่เกิดเหตุนะครับและให้พนักงานทำการตรวจสอบให้ดูนะครับโดยใช้ปากกาเคมีที่ใช้ตรวจสอบธนบัตรปลอมนะครับก็พบว่าเป็นธนบัตรปลอมจริงนะครับจากนั้นได้ทำการสืบสวนขยายผลนะครับจนทราบว่าคนไทยที่นำเงินมาแลกนั้นนะครับเป็นพนักงานของโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่พัทยานะครับ ก็ได้นำตัวมาสอบปากคำนะครับโดยพนักงานให้การว่านะครับ ตนได้รับเงินธนบัตรนะครับดังกล่าวมาจากชายชาวรัสเซียนะครับ ที่พักอยู่ที่โรงแรมของตนนะครับ โดยชายชาวรัสเซียคนนี้นะครับเข้ามาพักที่โรงแรมนะครับเป็นเวลา3 อาทิตย์ครับและยังค้างค่าที่พักอยู่ไม่ได้จ่ายค่าที่พักและได้นำธนบัตร500 ยูโรนะครับมาเป็นค่า การชำระค่าที่พักนะครับซึ่งตนเองนะครับก็ไม่ทราบว่าธนบัตรดังกล่าวเป็นธนบัตรปลอมนะครับเมื่อได้รับมาแล้วนะก็ได้นำไปแลกเงินที่ธนาคารแลกเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พนักงานของโรงแรมนะครับก็ได้นำเจ้าที่ตำรวจชุดตรวจสอบนะครับ เข้าไป พบในเอนะครับซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับที่พักอยู่นะครับ ที่โรงแรมชั้นบนนะครับเมื่อพบแล้วนะครับเจ้าที่ตำรวจก็ได้ทำการขอตรวจสอบหนังสือเดินทางก็พบว่านะครับการอนุญาตของนายเอได้สิ้นสุดลงนะครับแล้วก็ ขอตรวจสอบกระเป๋านะครับที่ติดตัว มาด้วยนะครับที่ภายในห้องนะครับกระเป๋าสีดำนะครับก็พบว่ามีธนบัตร500 ยูโรอีกจำนวน5ฉบับนะครับ50 ยูโรอีกจำนวน80ฉบับนะครับรวมมูลค่ากว่า 6,500 ยูโรนะครับ ความเสียหายกว่าล้านบาทนะครับก็ในส่วนนี้นะครับทาง นายเอนะครับก็รับว่านะครับธนบัตรทั้งหมดนะครับเป็นของตนเองจริงนะครับแล้วก็เป็นธนบัตรยูโรปลอมนะครับซึ่งตนเองนะครับ ได้นำติดตัวมาจากเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับ โดยมีเพื่อนนะครับได้ ให้ธนบัตรดังกล่าวแก่ตนนะครับเพื่อไปเป็นค่าใช้จ่าย ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ตนได้นำธนบัตรดังกล่าวเนี่ยมาชำระนะครับเป็นค่าโรงแรมจริงนะครับตามที่ทางพนักงานโรงแรมได้กล่าวอ้างไว้นะครับก็ ทางเจ้าที่ชุดจับกุมครับจึงได้แจ้งข้อหานะครับนายเอครับว่าเป็นบุคคลต่างด้าวครับอยู่ในจากการอนุญาตสิ้นสุดนะครับ ปลอมธนบัตรและใช้ธนบัตรนะครับซึ่งออกโดยรัฐบาลต่างประเทศนะครับ จับกุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ชลบุรีรวมถึงกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับก็เป็น3คดีที่วันนี้เราได้มานำ รายละเอียดมาแถลงให้กับสื่อมวลชน